ไทยสร้างมูลค่าเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศได้หรือไม่ ไทยสร้างยี่ห้อสินค้าติด1 ใน 10 อันดับโลกอีกนานแค่ไหน ไทยทุ่มลงทุนงานวิจัยและพัฒนาสินค้าและบริการมากกว่านี้ได้หรือไม่ ไทยมีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีระดับโลกเป็นของตัวเองหรือยัง ไทยก้าวข้ามศักยภาพเศรษฐกิจโตกว่า 5% เมื่อไหร่ ติดตามใน Made in Thailand จอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์ตลอดเดือนธันวาคมนี้ สวัสดีครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1ธันวาคมและตลอดเดือนธันวาคมในจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์ติดตามชมซีรีส์พิเศษกับไทยแลนด์นะครับที่เรียกกันว่า Made in Thailand กับ5โจทย์สำคัญที่เมื่อสักครู่ได้ยินกันไปแล้วนะครับ วันนี้มาถึงเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางที่จะทำให้มีการปรับปรุงความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจระหว่างคนไทยกับต่างชาติด้วยกันนะครับประเด็นดังกล่าวนั้นได้รับการจับตามองถึงขั้นจะต้องมีการชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวโดยพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวภายหลังการประชุมชี้แจงกับหอการค้าต่างชาติและทูตต่างชาติประจำประเทศไทยกับกรณีที่มีกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียซึ่งเผยแพร่กันออกมานะครับว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นเตรียมแก้ไขกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวปี 2542 โดยเฉพาะคำจำกัดความหรือว่าคำนิยมของคำว่าคนต่างด้าวซึ่งก็ทำให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนั้นเกิดความไม่มั่นใจต่อการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับโดยยืนยันว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันก็มีนโยบายด้านการลงทุนจากต่างประเทศตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเปิดรับฟังความคิดเห็นและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้และเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการพิจารณาได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับส่วนการแก้ไขกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวจะเน้น3แนวทางหลักก็คือ 1. ส่งเสริมการลงทุนลดขั้นตอนการทำธุรกิจและอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและส่งเสริมการค้าการลงทุนของไทยเป็นหลักโดยการแก้ไขนั้นไม่ได้มีการเข้มงวดหรือปิดกั้นทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในไทยนะครับ กระทรวงพลังงานได้มีการสรุปตัวเลขออกมานะครับว่าการปรับโครงสร้างพลังงานตามนโยบายชุดปัจจุบันนั้นประกอบกับราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นอยู่ในช่วงขาลงส่งผลให้เห็นการปรับลดราคาพลังงานค่อนข้างจะมากครับ นายอารีพงษ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานได้เปิดเผยว่ากระทรวงพลังงานนั้นก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกอย่างใกล้ชิดคือปัจจุบันในประเทศไทยมีการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศถึง 85% ของความต้องการใช้ในประเทศซึ่งก็ปรากฏว่าเท่าที่เห็นนั้นราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ประเภทต่างๆรวมถึงดีเซลได้มีการปรับตัวลดลงโดยตั้งแต่มีการปรับโครงสร้างพลังงานขึ้นมาปรากฏว่า มีการปรับลดราคาน้ำมันนับ 10 ครั้งด้วยกันครับเบนซิน 95 ลดลงไปถึง 9 ครั้งโดยมีราคาสุทธิลงไปถึง 7 บาท 79 สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์ 95 เนี่ยมีการปรับลดลงถึง 14 ครั้งนะครับเท่ากับปรับลดลงสุทธิ 6 บาท 83 สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์ 91 ลงไปถึง 13 ครั้งเท่ากับว่าสุทธิแล้วราคาแก๊สโซฮอล์ 91 ลดลงถึง 6 บาท 40 สตางค์ต่อลิตรซึ่งก็สอดคล้องกับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับลดลงถึง 30 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนับตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันส่วนราคาน้ำมันดีเซลนั้นมียอดการใช้เฉลี่ยอยู่ประมาณ 55-60 ล้านลิตรต่อวันและได้มีการปรับลดลงไปทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันครับซึ่งราคาที่ปรับลดลงสุทธิ 5 ครั้งก็ประมาณ 60 สตางค์ต่อลิตรสาเหตุที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงต่างจากกลุ่มเบนซินก็เนื่องจากว่าการอุดหนุนราคาที่ผ่านมาในอดีตนั้นรวมถึงการยกเว้นภาษีสรรพสามิตซึ่งปัจจุบันนั้นเก็บเพียงแค่ 75 สตางค์ต่อลิตรเท่านั้นเองครับ และยังคงเป็นรายงานพิเศษใส่เกียร์เศรษฐกิจครับ เงินเฟ้อเป็นตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจเคลื่อนไหวร้อนแรงชะลอตัวหรือว่าซบเซาอย่างไรนะครับนั่นเป็นตัวชี้วัดทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์โดยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อจากธนาคารแห่งประเทศไทยช่วง 10 ปีผ่านมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึง 2557 จะเห็นได้ว่าในช่วง 5 ปีแรกนั้นก็คือตั้งแต่ปี 48 ถึงปี 52 เงินเฟ้อทั่วไปก็ขยายตัวตามภาวะเศรษฐกิจและเป็นไปตามกลไกตลาดครับซึ่งก็อยู่ในช่วง 4.5 ถึง 5.5% และที่ลงไปติดลบเลยก็คือในปี 52 ซึ่งติดลบ 0.9% ครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจผันผวนแต่ในช่วง 5 ปีหลังคือตั้งแต่ 2553 ถึง 2557 ก็พบว่าเงินเฟ้อนั้นอยู่ในช่วงขาลงต่อเนื่องเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 4% นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ก็มองว่าเงินเฟ้อที่ปรับลดลงตามทิศทางราคาพลังงานโดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็มีการลดลงถึง 10% ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเมื่อไปดูศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ชี้เห็นครับว่าเงินเฟ้อภาพรวมของไทยในช่วง 10 เดือนที่ผ่านมานั้นค่อนข้างต่ำครับเมื่อไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนโดยไทยมีอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ย 2.1% ขณะที่เวียดนามสิงคโปร์นั้นมีเงินเฟ้อต่ำกว่าเราเพียง 1.3% เท่ากันส่วนมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นั้นมีเงินเฟ้อสูงกว่าเรานะครับโดยอินโดนีเซียนั้นมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึงประมาณ 6.2% ครับ ฟังอย่างนี้แล้วมีความรู้สึกว่าราคาสินค้าหรือค่าจับจ่ายใช้สอยค่าครองชีพนั้นลดลงแต่ในความรู้สึกจริงๆของหลายคนที่ได้ยินข่าวทั้งไม่ว่าจะขึ้นค่าเก็บผ่านทางโทเวไม่ว่าจะเป็นทั้งแก๊สหุงต้มแล้วก็ภาคขนส่งที่มีการปรับขึ้นไปเท่ากันแล้วหรือแม้แต่อนาคตราคาน้ำมันดีเซลจะขึ้นไปเท่ากับเบนซินถ้าหากว่ามีการปรับโครงสร้างพลังงานอย่างสมบูรณ์แบบติดตามจากรายงานพิเศษครับ
เพราะว่าแรงงานเนี่ย
ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตชี้ว่า แม้ว่าเงินเฟ้อในภาพรวมของไทยจะไม่สูงนัก แต่หากเลือกคำนวณเฉพาะเงินเฟ้อของอาหารและของกินของใช้ จะเห็นว่าเงินเฟ้ออาหารของเราสูงกว่าเงินเฟ้อในภาพรวมประมาณเท่าตัวมาตลอด 10 เดือนที่ผ่านมา นี่คือเหตุผลว่าเหตุใดประชาชนถึงได้บ่นกันว่าของแพง โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้มีรายได้ไม่เกิน 9,000 บาทต่อเดือน ซึ่งรายจ่าย 70% ของเขาในแต่ละวัน เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อของกินของใช้ จึงเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด จากการสำรวจประชาชนที่เป็นลูกจ้าง ข้าราชการหรือพนักงานบริษัทในกรุงเทพและปริมณฑลพบว่า ผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางตั้งแต่รายได้ต่ำกว่า 9,000 บาทต่อเดือน ไปจนถึง 20,000 บาท เกินครึ่งบอกว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมารายจ่ายด้านอาหารและเครื่องดื่มเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีนี้ โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกว่า 9,000 บาทต่อเดือน มากถึง 78% ของคนกลุ่มนี้ต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงขึ้น และยังพบอีกว่าผู้มีรายได้ต่ำกว่า 9,000 บาทต่อเดือนสูงถึง 81% ระบุว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีปัญหาสภาพคล่องทางการเงินเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงต้นปี อีกทั้ง 82% ของผู้ที่ให้ข้อมูลที่ซื้ออาหารตามสั่งกินอย่างน้อย1ครั้งในช่วง1เดือนที่ผ่านมาบอกว่าอาหารตามสั่งที่รับประทานในช่วงเดือนตุลาคมมีคุณภาพลดลงเมื่อเทียบกับต้นปีเช่นกัน นักวิชาการด้านการตลาดมองว่าผู้ประกอบการต่างใช้กลยุทธ์ลดแลกแจกแถมและขายพ่วงเพื่อไม่ให้ประชาชนรู้สึกได้ถึงค่าครองชีพที่สูงขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่อ่อนไหวง่ายคือสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะผลการวิจัยพบว่า 60% ขึ้นไปของคนเราจะตัดสินใจซื้อจากอารมณ์มากกว่าเหตุผลดังนั้นผู้ประกอบการจึงหันมาดูแลกลุ่มลูกค้าฐานเดิมมากกว่าหาเพิ่มในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว
ถ้าเกิดว่าตอนช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีบางครั้งนะครับ การขายราคาต่ำเนี่ยนะครับเราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ตั้งยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าตั้งต่ำไปจนกระทั่งมันถึงต้นทุนที่เป็นต้นทุนคงที่อาจจะจัดโปรโมชั่นนะครับก็คือแถม นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ลดราคานะครับลดราคาถ้าหากว่ายังมีมาจิ้นเหลือพอที่จะลดราคา แต่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือสุดท้ายคู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกับเราเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีผลอะไรที่มันแตกต่างในความรู้สึกของลูกค้าผมคิดว่าน่าจะหันมาดูที่ตัวเราเอง เป็นหลักนะครับ ดูว่าตัวธุรกิจของเราเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างกับเรื่องราคานะครับอันนี้เราพูดถึงเฉพาะเรื่องราคาถ้าเกิดว่าเราเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจบริการเป็นไปได้ไหมว่าเราเขาเรียกว่า reframe ไอ้ตัวการให้บริการของเราแต่เดิมเนี่ยเราเคยให้บริการ เป็นราคาต่อปีนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันดูเหมือนมันชะลอตัวลูกค้าอาจจะกังวลใจนิดหน่อยทำเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการเนี่ยเป็นรายเดือนต่อปีได้ไหมแทนที่จะต้องเก็บเป็นรายปีนะครับลูกค้าก็อาจจะตัดสินใจมาใช้บริการเราง่ายขึ้นนะครับก็ปรับให้มันเหมาะสมกับสภาพของเศรษฐกิจแล้วก็ความรู้สึกของลูกค้านะครับ
ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคเองต่างก็ต้องแบกรับภาระจากต้นทุนแฝงที่เกิดขึ้นและไม่สามารถสะท้อนได้จากอัตราเงินเฟ้อเสมอไปจึงจำเป็นต้องวางแผนการใช้จ่ายและการผลิตเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจรายงาน
และทั้งหมดนั้นคือจอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับติดตามเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจใน IT 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับ